Ghost มิติคู่ขนานภูมิใจนำเสนอ เรื่อง กุมารทอง ใต้ถุนเรือนไม้เก่าหลังหนึ่งในอำเภอเล็กๆของจังหวัดแถบภาคกลาง มีเสียงหัวเราะของเด็กชายคนหนึ่งดังขึ้นในยามค่ำคืน เสียงนั้นสดใสเหมือนเด็กเล่นซ่อนหา แต่กลับไม่มีใครเห็นตัวตนของเขาเลยสักคน คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านต่างพูดกันว่า นั่นคือเสียงของกุมารทองใต้ถุนเรือน ลูกที่ไม่ได้เกิดของพิไลกับขุน ปลายฝนลมหนาว ลมจากท้องนาก็เริ่มพัดเย็น กลิ่นดินหอมปนกลิ่นหญ้าแห้ง เสียงจักจั่นดังระงมละงายตามท้องทุ่ง เหมือนจะกล่อมโลกให้หลับก่อนเข้าฤดูหนาว ขุน ชายหนุ่มวัยยี่สิบกว่าๆลูกชายของช่างตีเหล็กในหมู่บ้าน เขาเป็นคนแข็งแรง หน้าคม ผิวเข้มจากแดดที่แผดเผาทุกวัน แม้จะยากจน แต่มีน้ำใจ และซื่อสัตย์ต่อคำพูด จนใครๆก็เอ็นดู ช่วงบ่ายวันนี้ เขาเดินแบกจอบผ่านบ้านเรือนไม้ของหลวงวัง ผู้เป็นพ่อค้าข้าวเปลือกในตำบล ที่ใต้ถุนเรือนนั้นมีหญิงสาวคนหนึ่งนั่งซักผ้าอยู่ เธอชื่อพิไล ลูกสาวคนเดียวของหลวงวัง หน้าตาสะสวยผิวขาว ตาโตและดูอ่อนโยน ขุนเห็นแล้วถึงกับหยุดยืน มือที่ถือจอบแน่นจนเหงื่อไหล เสียงน้ำกระเซ็นในกระมังดังสอดรับกับเสียงหัวใจของชายหนุ่ม ที่ตอนนี้เต้นแรงตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่ขุนเดินผ่านเรือนหลังนั้น เขาจะหยุดฝีเท้าเสมอ จนกระทั่งบ่ายวันนี้ พิไลก็หันหน้ามาพอดี
อ้าว พี่ขุนจะไปนาหรอ
เธอถามเสียงแผ่ว จ้ะ ข้าเพิ่งขุดคะนาเสร็จกะจะกลับบ้าน เฮ้ย จะให้ข้าช่วยซักผ้าไหมจ๊ะ พิไลหัวเราะเบาๆ
ไม่ต้องดอก ข้าไหว
เสียงหัวเราะนั้นกลายเป็นเสียงแรกที่ขุนจำฝังใจ ไม่นานนัก ทั้งคู่ก็เริ่มพูดคุยกันมากขึ้น จากคำทักทายก็กลายเป็นการแอบมาพบกันในยามค่ำ ใต้แสงจันทร์กระท่อมปลายนา ที่แสงตะเกียงสอดส่องไปทั่วไม่ถึง กลิ่นดินชื้นและลมเย็นจากท้องนา กลายเป็นพยานแห่งความรัก แต่ความรักของพวกเขามันไม่ง่ายเลย ผู้ใหญ่บุญเติม เดินผ่านหน้าบ้านของขุนพอดี และได้ข่าวเรื่องของขุนกับพี่ไลอยู่บ้าง เพราะหลวงหวัง ไม่ยอมให้ลูกสาวคบกับชายบ้านจน เอ็งมันไม่คู่ควรกับพี่ไลหรอกไอ้ขุน ท่านพูดเสียงเข้ม พ่อข้าเป็นช่างตีเหล็กไม่ใช่ขอทาน ขุนตอบกลับด้วยความคับแค้น แต่ไม่มีเสียงพูดดังพอที่จะเปลี่ยนใจผู้ใหญ่บุญเติมได้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พี่ไลก็ถูกกีดกลันไม่ให้ออกจากบ้าน ขุนจึงต้องตั้งตารออยู่ใต้ถุนเรือนทุกคืนเหมือนหมาที่ซื่อสัตย์ต่อเจ้านาย เขาเห็นเพียงเงาของเธอลอดผ่านทางหน้าต่าง ก็ได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วเบา มีเพียงเสียงของหลวงวังกำลังด่าทอเธอด้วยความโกรธ ความลับไม่มีวันซ่อนอยู่ได้นาน ไม่กี่เดือนต่อมา พี่ไลเริ่มอาเจียนในตอนเช้า แม่ของเธอเห็นเข้าก็รู้ได้ทันทีว่าเกิดสิ่งใดขึ้น หลวงหวังโกรธจนแทบจะเป็นลม ลูกข้าเสียคนก็เพราะไอ้ช่างตีเหล็กนั่น ขุนถูกเรียกให้มาพบ และถูกขู่ให้ออกจากหมู่บ้าน แต่เขากลับคุกเข่าขอแต่งงาน ข้าจะรับผิดชอบ ขอเพียงให้พี่ไลอยู่กับข้าเถอะนะ หลวงหวังหันหลังให้ ไม่มีวัน ข้าไม่มีลูกสาวชื่อพี่ไลอีกต่อไปแล้ว พี่ไลร้องไห้จนแทบตาบวม มือสั่นเมื่อเก็บข้าวของใส่ห่อผ้าเล็กๆ คืนนั้น ขุนก็มารับเธอไป และได้ไปอยู่ในกระท่อมหลังเล็กที่ท้ายหมู่บ้าน เสียงฝนตกหนักราวกับฟ้าผ่า นางก็ร่ำไห้ไปด้วยความน้อยใจ แม้ชีวิตจะยากจน แต่ทั้งคู่กลับมีความสุข ขุนปลูกผักหลังบ้าน ส่วนพิไลก็เย็บผ้าขาย ทุกเย็นจะมีเสียงหัวเราะของทั้งสองดังลอดออกมาจากเรือนเล็กๆ ลูกเราคงอยากมาอยู่ด้วยละมั้ง ขุนพูดพลางลูบท้องของพิไล ถ้าเป็นผู้ชายข้าจะตั้งชื่อให้ว่าแดง เหมือนกับดอกไม้ที่พ่อปลูกไว้หลังบ้าน ถ้าเป็นผู้หญิง ข้าก็จะตั้งชื่อให้ว่าเดือน ขุนตอบยิ้มยิ้ม แต่ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง เขาก็รักหมดหัวใจ ทุกคืนก่อนนอน ขุนก็จะเล่าเรื่องนิทานให้ลูกในท้องฟัง เสียงของเขานุ่มนวล และพิไลก็มักจะหัวเราะเบาๆ เธอบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนเด็กหัวเราะตอบกลับในท้องด้วย แต่แล้วฤดูฝนก็กลับมาพร้อมกับภัยเงียบ ไข้ระบาดนั้นไปทั่วหมู่บ้าน คืนนั้นฝนตกหนัก ฟ้าร้องดังราวกับจะฉีกฟ้าเป็นเสียงๆ พิไลเริ่มปวดท้องกระทันหัน ขุนรีบไปตามหาหมอตำแยในหมู่บ้าน แสงตะเกียงสั่นไหวไปทั่วเรือน เมื่อเสียงนั้นค่อยๆเงียบลง ก็เหลือเพียงเสียงฝนตก เด็กที่ออกมาไม่ร้องไม่ขยับ ขุนยืนตัวแข็งในความมืด มองร่างเล็กๆ ที่นิ่งสนิทในมือหมอตำแย น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว พิไลได้แต่หันหน้าหนีร้องไห้จนหมดแรง พวกเขาได้ฝังเด็กไว้ใต้ถุนเรือน ในกล่องไม้เล็กๆ ไม่มีพิธี ไม่มีคนมารวม มีเพียงเสียงลมพัด และเสียงฝนที่ยังไม่ยอมหยุด หลังจากวันนั้น พิไลก็แทบไม่พูด และไม่กิน ไม่หัวเราะอีกเลย เธอนั่งมองออกทางนอกหน้าต่างทุกวัน เหมือนรอใครบางคนจะกลับมา แต่ขุนกลับได้ยินเสียง เสียงหัวเราะของเด็กเล็กๆในยามค่ำ บางคืนของเล่นไม้ที่เขาทำไว้กลับกลิ้งไปเอง บางคืนมีรอยเท้าเล็กๆบนพื้นดินหน้ากระท่อม พิไล เจ้าฟังเสียงไหม นั่นเสียงของลูกเรา แต่เธอกลับปิดหู น้ำตาไหลไม่หยุด
อย่าพูดถึง ข้าไม่อยากได้ยิน
ขุนก็เข้าใจสำหรับพิไล เสียงนั้นมันคือความเจ็บปวด แต่สำหรับเขา เสียงนั้นคือเสียงเดียวที่ทำให้เขายังมีชีวิตอยู่ คืนหนึ่ง เขาตื่นขึ้นมากลางดึก เขาเห็นเงาเล็กๆวิ่งเล่นอยู่ใต้ถุนเรือน เสียงหัวเราะดังเบาๆ เหมือนตอนเขาเล่านิทานให้ลูกฟัง เงานั้นยกมือขึ้นไหว้เขา แล้วก็หายไปในลมหนาว ปีต่อมา พิไลป่วยหนักด้วยโรคหัวใจ เธอจากไปในยามเช้า ขณะสายลมจากท้องนาพัดเข้ามาในตัวห้อง ขุนยืนอยู่ข้างๆเธอจนวินาทีสุดท้าย ก่อนสิ้นใจ พิไลก็พูดเบาๆว่า
ข้าฝันเห็นลูกยืนยิ้มอยู่ใต้ถุนเรือน เขาบอกว่าไม่ต้องกลัวแล้ว แม่จะไม่หนาวอีกต่อไปแล้ว
หลังจากงานศพ พ่อกับแม่ของพิไลก็มาร่วมงานเงียบๆ หลวงหวังยืนก้มหน้าน้ำตาไหลพราก ข้าผิดไปเองที่ไม่ยอมรับเขา ขุนยืนอยู่ห่างๆไม่พูดอะไร เขาแค่มองไปใต้ถุนเรือน ที่ตอนนี้มีแสงตะเกียงส่องลอดออกมานวลๆ คืนนั้นเขาจุดเทียนไว้ข้างกล่องไม้เล็กๆที่ฝังลูกไว้ พ่อจะไม่ไปไหนตราบใดที่เจ้ายังอยู่ใต้เรือนนี้ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่เศร้า แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เหมือนเสียงของลูกที่กลับมาหาพ่อแม่อีกครั้งในความเงียบเวลาก็ผ่านไปหลายสิบปี บ้านหลังนั้นก็กลายเป็นบ้านร้าง แต่ชาวบ้านก็ยังได้ยินเสียงหัวเราะยามค่ำ เด็กๆในหมู่บ้านมักพูดกันว่าลุงขุนยังอยู่กับลูกของเขา และบางคืนหากใครเดินผ่านไป อาจจะได้ยินเสียงของผู้ชายเอ่ยเบาๆว่า นอนเถอะลูก ลูกพ่อ แล้วเสียงหัวเราะแผ่วๆจะดังตามมาก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลง เหลือเพียงลมเย็นพัดผ่าน ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องกุมารทอง ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ